วันอากาศดีๆ ช่วงฤดู Spring คนอเมริกันก็จะออกมาเดินค่ะ เขาจะพาน้องหมามาเดินออกกำลังกาย
Beautiful.
พอดีเดินมาเจอนักเรียนค่ะ
Who are you here?
What?
Do I know you?
Yes, you know me.
<laughs> How is your vacation, Luke?
Good, how's yours?
It's good. Where you been?
Mexico.
And you didn't tell me. I would count on you go show up on the team.
I told Connor to tell you.
Oh, the Connor gonna tell me when I not ask Connor. Huh? Are you
ไม่มีเพื่อนเดินก็ไม่เป็นไรค่ะ Park เขาจะมีทางเดินเข้าไปในป่า สะอาดและปลอดภัยค่ะ แต่ส่วนมาก
Fast?
คนก็จะพาน้องหมามาเดินค่ะ จะเจอหลาย ชนิดหลาย
Must be a boy, right?
พันธุ์เลยค่ะ น่ารักทั้งนั้น
Oh, beautiful.
แต่ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดค่ะ ไม่ให้หมาขี้เรี่ยราดทาง Park เขาก็จะมีถุงไว้ให้ใส่อึของน้องหมาค่ะ ที่น่ารักคือตรงนี้ค่ะ เขาจะมีตู้หนังสือ คุณจะมายืมไปอ่านแล้วเอามาคืนบริการตัวเองค่ะ